นายทศพรโชติช่วงรักษาราชการผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทหารและฝ่ายปกครองจังหวัดกระบี่เข้าตรวจสอบระบบบำบัดน้ำเสียภายในสถานประกอบการ ร้านอาหารที่พักบนเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ ทั้งนี้พบว่าส่วนใหญ่ดำเนินการไม่ถูกต้องนะครับ โดยปล่อยน้ำเสียไหลซึมผ่านลงใต้ดินก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเล จึงแนะนำวิธีการติดตั้งระบบบ่อบำบัด บ่อกักไขมัน บ่อตะกอน ซึ่งผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือครับ นายทศพรกล่าวว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ 21 เดือนนี้ ก่อนจะเริ่มบังคับใช้กฎหมายนะครับ ก่อนหน้านี้พบว่ามีน้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัดวันละกว่า 1,800 ลูกบาศก์เมตร ไหลลงทะเลหน้าชายหาดโละดาลัมบนเกาะพีพี ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำและพักผ่อนครับ